วัตถุมงคลเยอะมากนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ เป็นพุทธศิลป์ที่สวยงาม ออกแบบสวยนะครับ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ มีเยอะมาก เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆชมนะครับ วัตถุมงคล นอกจากวัตถุมงคลสวยและก็ราคาไม่สูงมากนะครับ ที่วัดนี้ก็เป็นวัดที่หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง ท่านเคยมาบวชอยู่ที่นี่นะครับ สวยงามเป็นวัดที่สวยงามและน่ามาเที่ยวมากแล้วก็มาได้ง่ายนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันนะครับ
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
วันนี้มาวัดบ่อนะครับ อยู่ตำบลปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับ เป็นอีกวัดนะครับที่คนมากราบขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณเยอะนะครับ วัดบ่อก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็นี่ครับพระราหูนะครับ มีพระพิฆเนศด้วยนะครับ วัดบ่อแห่งนี้นะครับ อ่านตามประวัติแล้วก็ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงท่านเคย จำพรรษาที่นี่นะครับ ก่อนที่จะย้ายไป วัดสะพานสูงนะครับ ติดต่อสอบถามเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ นี่ครับ เจ้าหน้าที่ธุรการวัตถุมงคลนะครับ นายปรีชาร่างสมนะครับ แล้วก็พระ วิทยวัฒน์ กิติปาโลนะครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจวัตถุมงคลก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์หกสาม สองสี่ห้า เก้าเก้าเจ็ดแปด แล้วก็ ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ด ศูนย์สามสามหก นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ เดี๋ยวจะพาชมวัตถุมงคล ปัจจุบันของทางวัดนะครับ นี่เป็นเสื้อนะครับ เสื้อ สองร้อยห้าสิบ นะครับ นี่เป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์นี้แปดสิบบาทนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดบ่อปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ นี้ห้าสิบเก้าบาทนะครับ เป็นยันห้าแถวนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ท้าวเวสนะครับ ห้าสิบเก้านะครับ ถ้าใหญ่ๆนั้นร้อยยี่สิบนะครับ นี่ครับท้าวเวสนี่สวยมากนะครับ
น้องจะเป็นพญาปุริศาสตร์
นี่นี่ นี่ นี่คืออะไรนะครับ
เขาเรียกพญาปุริศาสตร์ครับ
พญา
ปุริศาสตร์
อ๋อ
คือเป็นองค์พระของท้าวเวสสุวรรณโน
อ๋อครับ
เป็นเหมือนสี่อามาตย์
นี่ นี่เนื้ออะไรครับ
เอ่ออันนี้ครับ เป็นเนื้อ บอลชุบเงินซาตินครับ
อ๋อนี่สี่พันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สี่พันนะครับ นี่เหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่าแต่ละเนื้อจะไม่เหมือนกันครับจะมีลงยานี่องค์
อ๋อ แต่ราคาก็เหมือนกัน
แต่ราคานี้จะจะแรงหน่อยเพราะเหลือองค์สุดท้ายด้วยแล้วแล้วเบอร์เก้าเป็น
นี่เหรอ อ๋อเบอร์เก้านะครับท้าวเวสสุวรรณ
เป็น อุปเป็นองค์ปฐมที่จะเหมือนองค์จริงหน้าวัด
อ๋อนี่สองหมื่นเหรอครับ
ใช่ครับผม แต่ก่อนส่งวันนี้อีกนี่ลงลงแล้วแล้วเหลือองค์เดียวในวัดนะครับ
อ๋อเหรออืม นี่เหลือองค์เดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับเบอร์เก้าทับเก้าเก้าเพราะจัดสร้างแค่เก้าสิบเก้าองค์
เบอร์เก้า อืมแล้วนี่เป็นเนื้ออะไรครับ
อ่าอันนี้เป็นเป็นชุด
อ๋อนี่ชุดทั้งสี่นี่ครับ
ใช่ครับทั้งชุดครับ
อ๋อ อันนี้คือได้ทั้งชุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ราคาใกล้เคียงกันน่าจะถูกกว่าองค์องค์นี้ด้วย
ได้ทั้งองค์เล็กด้วยนะครับ อ๋อนี้นี้สองหมื่นห้าได้ยกชุดนะครับได้ยกชุดนะครับ
ใช่ครับอันอันนี้อันนี้น่าจะอยู่ที่สามหมื่นผมไม่แน่ใจ
อ๋อนี้สามหมื่น
เขาจะมีความพิเศษคือมี
อ๋อนี่
นวดำ
นี่ห้านะนี่ห้าหมื่นห้า
นะครับ
นี่ครับ
ครับเขาเขียนป้ายเท้าเขียนไว้
อืม ห้าหมื่นห้า
พอเป็นเบอร์หกแล้วก็เป็นนวดำ
อ๋อนี่ก็เป็นชุดเหมือนกัน
องค์เล็ก ใช่ครับองค์เล็กเป็นนวะดำแล้วก็เนื้อเงินแท้
อ๋อ
เพราะแต่ละชุดจะไม่มีองค์ไหนเนี่ยแม้แต่องค์เล็กที่จัดสร้างมาจะไม่มีเนื้อนวะดำเลย
อ๋อ
ครับแต่จริงราคาเหมือนท่านนี่ราคาลดได้ครับตั้งไว้เฉย
อ๋อตั้งไว้นะครับ
ครับเพราะเป็นชุดสุดท้ายแล้วแล้วเป็นชุดที่อาจารย์เก็บไว้เผื่อญาติโยมอยากจะได้ไป
ปีสองห้าหกห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
การจัดสร้างนะครับ
จะสร้าง ว่างเราเข้ามาชมได้
นี่นี่ก็เป็นท้าวเวสใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้จะแยกมาจากชุดนั้นครับ
อ๋อนี่มีห้าพันแล้วก็
เป็นเนื้อเงินครับห้าพัน
สองพันหกนะครับ แล้วก็มีสองพันสี่ร้อยนะครับแล้วก็พันแปดนะครับ
ครับ
เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่เขาเรียกอะไรนะผมก็ลืม
ของที่วัดเหลือน้อยแล้วเป็นพญาปุริสารเลยครับองค์เล็ก
อ๋อ องค์เล็ก
จัดสร้างแค่ร้อยกว่าองค์เองครับ
เออนี้ สามพันห้านะครับ แล้วก็สามพันแปดนะครับแล้วแต่เนื้อนะครับแล้วแต่เนื้อ
นี่ผมเอามาแค่ชิ้นหนึ่งยางนะ
นี่ก็เป็นวัตถุมงคลภายใน วัดบ่อนะครับปากเกร็ดนะครับ ซึ่งหลักๆก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ซึ่งเหลือน้อยแล้วนะครับทางวัดก็ ยังไม่ได้จัดสร้างรุ่นใหม่นะครับก็เป็นพวกเหรียญนี่ครับ เหรียญมหาโชคอย่างนี้ก็สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็มีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
อ๋อเหรียญลดไปเรื่อยๆ
นี่ครับ
ได้หมื่นกว่าสองหมื่นก็ มาหนึ่งคืน
นี่มี รูปหล่อนะครับ หลวงปู่ทองนะครับเพื่อนๆหลวงปู่ทอง น่าจะเป็นเจ้าวาดที่นี่นะครับผิดถูกต้องขออภัยนะครับ หลวงปู่ทองก็สามร้อยแล้วก็สี่ร้อยนะครับเป็นรูปหล่อนะครับอ๋อรูปหล่อนี้สามร้อยนะครับ แล้วก็มีเหรียญนะครับมีเหรียญนี่ก็สองร้อยนะครับห้าร้อย มีเหรียญที่ระลึกกฐินยี่สิบตุลาหลวงพ่อใหญ่ สมปรารถนาก็สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ มีพระชุด บันดาลโชคลาภนะครับก็หกร้อยเก้าสิบเก้านะครับ นี่ครับก็เป็นเหรียญที่ มีอยู่ในวัดนะครับ นี่ มี เหรียญละห้าร้อยก็มีน่าจะเป็นหลวงพ่อทองหรือเปล่าหลวงพ่อทอง หลวงพ่อทองวัดไอ้ บ้านไร่นะครับ ที่วัดก็มีให้เช่าบูชานะครับนี่ หลักๆของ ทางวัดก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณนั่นแหละครับ เห็นบอกเห็นทางวัดบอกว่าเหลือจำนวนน้อยแล้วนะครับนี่ ก็มี ชุดนี้ก็ ห้าหมื่นห้านะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ สองหมื่นห้านะครับ นี่ถ้าเป็นองค์อย่างนี้สองพันนะครับนี่ สองพันสี่พันนะครับแล้วแต่เนื้อนะครับ นี่ครับถ้าสนใจ อยากได้วัตถุมงคลนะครับ ก็โทรสอบถามได้นะครับ นายปรีชาร่างสมนะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ ห้า เก้า เก้า เจ็ด แปด นะครับ แล้วก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง
ภวะสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
เจ็ดศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สามสาม หก นะครับ
อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสตามรันติจามาริสุจามาริสเด ตาเสวังมาริสามินาทิเม สสังสโย
ครับเดี๋ยวเราตั้งนะโมสามจบนะครับจะกล่าวคำถวายข้าวพระพุทธและกล่าวคำถวายปัจจัยไทยทานตามผมเลยนะ
นี่ครับประวัติวัดบ่อก็มีนะ วัดบ่อตั้งอยู่เลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์หมู่ที่สองหัวถนนแจ้งวัฒนะตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีที่ดินตั้งวัดเนื้อที่ สิบสามไร่เจ็ดสิบห้าตารางวานะครับ นี่ครับ เป็นภาพเก่าๆอุโบสถหลังแรกเป็นอุโบสถชั้นชั้นเดียวนะครับมีพาลัยด้านหน้า ขันการล่วงไปอุโบสถก็ทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลาจึงบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่นะครับ
อิมานิ
นี่คือสภาพ
มะยังภันเต
โบสถ์หลังเก่านะครับ
มัตตกะภัตตานิ สัปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
ขอเชิญไหว้สักการะหลวงพ่อใหญ่
โอโณชยามะ
สมปรารถนาอายุกว่าสองร้อยเจ็ดสิบ
โนภันเต
ปีด้านบนอุโบสถนะครับ
ภิกขุสังโฆ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูตรงนี้มั้งเนี่ย
อิมานิ มัตตกะภัตตานิ
น่าจะใช่นะ
สัปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังเทวะ
วัดบ่อก็มาง่ายนะเพื่อนๆ
มาตาปิตุ
ผมขึ้นรถเมล์สาย สามสิบสองจาก
อาทีนันจะ
ท่าน้ำนนท์นะครับมาจนสุดสายนะครับ
ยาตกานัง กาลกตานัง
ถ้าเกิดใครอยากมา
ทีฆารตัง หิตายะ
วัดบ่อนะครับ
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร พร้อมทั้งสิ่งของ อันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอบุญขอกุศลณวันนี้นะนำกินข้าวกินปานะเนื่องในโอกาสสบายและทำบุญอุทิศและ ยังครบรอบ เสียชีวิต ประเคนให้ครบเลยนี่นะให้ครบเลย มณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ มีโอกาสก็เดินทางมาได้นะครับ ที่วัดบ่อนะครับ วันนี้สวัสดีครับ